สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้สาวไหมชุดที่ 3 วันแรกนะครับทุกท่านนะครับผม นี่กำลังหลืบออกอยู่ เป็นรังไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมทุกท่านนะครับ ก็จะสาวอีกประมาณ 3-4 วันนะครับ ท่านก็จะเสร็จอยู่นะครับผม ส่งท้ายฤดูหนาว หนาวมาพอดีเลยนะครับผม หนาวมาแม่บี้ก็กำลังออก วันนี้ออกได้ประมาณกำมือหนึ่งนะทุกท่าน อากาศเย็นพอดีพอดี มาถึงช่วงอากาศหนาวนะครับผม นี่เรากำลังทำการหลืบไหมนะครับทุกท่าน ออนซอนหน่วยมันก็เลยเอา <laughs> บ่เอาที่มันมัด เพราะว่ามันมัดนะ เอาไปโยนถิ่มไกลๆ สักกะล้างเอา ไอ้มันมัด ไอ้มันมัดใส่จุกนะ มันอันนั้นอ้วน มันมีใบนะ มีใบแล้วมันก็เอาหน่วยน้อยหน่วยใหญ่มาผสม อันนี้มันคัดออกเห็นปะ มันคัดอันใหญ่ไว้ข้างหนึ่ง อันน้อยไว้ข้างหนึ่งนะ ก็ธรรมดาเนาะ ไหมหลืบนะครับทุกท่าน ไหมหลืบก็เผื่อเราหลืบเสร็จหมดเนาะ สาวทุกวันก็จะได้ประมาณเกือบ 2 กิโลอยู่นะครับผม อันนี้เป็นไหมน้อยนะครับทุกท่าน ไหมน้อยตอนนี้ได้ประมาณโลครึ่งแล้วครับผม แล้วก็อันนี้เป็นไหมขอดหม้อนะครับผม ไหมน้อยนี่ถ้าเราสาวทั้งหมดนะครับผมก็จะได้อยู่ประมาณเกือบ 2 โล 2 โล 2-3 ขีดนี่นะครับทุกท่านนะครับผม เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วก็คัดไปเพาะพันธุ์ใหม่นะครับทุกท่าน ชุดละ 10 กิโลนะครับผม มันก็จะลดลงไปตามส่วนนะครับผม นี่ก็จะเป็นเตรียมไว้นะครับผม เผื่อได้ทอผ้าตานกยูงนะครับผม เดี๋ยวพี่จะได้ยื่นเรื่องให้พี่เขานะครับผม ให้เสนอเรื่องเขาไปให้นะ ผมอาจจะต้องได้จดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับผม ก็ธรรมดานะทุกท่านเนาะ มันก็มีรังมันทับกันเนาะ อาจจะมีแบบรังเน่ารังเสียบ้างนะครับผม ก็สาวรวมๆเนาะ แล้วเวลาที่เราสาวมันก็จะปนๆกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวรุ่นหน้านะครับท่านก็จะประมาณช่วงไอ้ต้นเดือนมกรานะครับท่าน รังไหมก็จะออกนะครับผม เพราะว่าแม่เลี้ยงอยู่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็น่าจะเข้าวัยนอน น่าจะนอนสองแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม แล้วก็ยังเหลือของยายด้วย ยายเราเราก็ไม่ได้ไปดูเลย เราก็วุ่นนะครับผม วุ่นช่วงนี้ก็วุ่นทั้งทอผ้า วุ่นทั้งหลายๆอย่างนะครับทุกท่าน เราก็เลยไม่ได้ไปดูยายเราด้วย เพราะว่ายายเราจะสุกเรื่อยๆนะครับผม เพราะช่วงหนึ่งก็สุกไปแล้วสามรอบนะครับผม ก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านเหมือนกัน ถ้าไม่เพียงพอเราก็จะได้มาเพิ่มนะครับผม ครับ เดี๋ยวช่วงนี้ลาไปก่อนครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปตากผ้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปทอผ้าต่อนะครับผม สวัสดีครับ